มีคน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ้องปลาย บรรยากาศครับ ทงไฮทงหน้าครับบ้านเฮาครับผมเกษมสุขครับผม บรรยากาศครับ ได้ feel แล้วครับพี่น้อง วันนี้มากินข้าวเที่ยงครับหน้าไอ้ว่าตาครับผม ต้มเอียนครับผมต้มเอียน ต้มเป็ดบ่ครับหรือต้มหยัง ต้มเป็ดเอียนครับ แต่ผมสิพาไปชมกัน ว่า มันสิเป็นตากินบ่ครับ ผมก็บ่ค่อยกินเอียนหรอกครับ แต่ว่าก็โดนโดนเทียนะครับเนาะพี่น้องไอ้ไส้เพิ่นมาครับผมไอ้เก้นครับไอ้เก้นครับสวัสดีพี่น้องครับผม
เดี๋ยวพาไปชมกันเลยครับผม เป็นสี่ใส่นะครับ
ครับขอบคุณขอบคุณครับแรงเชื่อแรงใจครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราของผมก่อน
จานพี่โพเฮานะครับเนาะ
ไม่เป็นไรดอกไม่เป็นไรมาครับผมครับผม
พี่โพครับผม เครื่องครับพี่น้อง สุดยอดครับ ไอ้ไส้ผมครับไอ้วัดดาครับผมเกษมสุขบ้านเฮาครับผม
หนูขอครับพี่น้อง
ปลาไหลครับผมปลาไหลครับ เป็ดครับเป็ดมื้อนี้ เป็ดครับผมเงื่อมยังเนาะบานเต็มเคียงอยู่ครับพี่น้อง
ยัง
โอ้ครับพี่น้องแนวแก่ครับผม
มันติดมันติดติดบังครับผมติดตุ่ม
โอ้ยครับ
ติดเบ็ดครับ
ทีมงานครับ อันนี้ตะครับ
ครับผม
ตะ
แตกด้วยให้เราครับ
โอ้ยครับพี่น้องยังแตกบ่อยว่าเข้าใจเลยมันตบขนาดครับผมครัวเคียง
ขั้นตอนการคั่วเคียงครับ
เครื่องถั่วเครื่อง ใส่กันเบิดเลยครับ พริกไทย พริก ข่าตะไคร้ครับผมใบมะกรูด
มันสิคือบ่แล้ว
หิวข้าวปานนี้ เป็นมันดินแล้วครับพี่น้อง
อ้าว
โอ้ยครับพี่น้องโอ้ย
โอ้ยมาท่านเนาะหันเนาะโอ้ยตัวนี้ได้ตัวมันสิ
เหยียบเฮีย
บัดซบอีหลี
ได้ยอดวิว
เอามือออกเนี่ยมันบังกล้องอ่ะเอ้ยครับพี่น้อง โอ้ยครับ
ยังถึงงอ
สาม สี่
โอ
ห้า
้ย
มันคืองอแท้
คือต้มหลายแท้
หลายคนครับ
ไปสิมาจานบ่จานเคียนบ่
สิมา สิมา จานเคียน ปลาหลุยครับผม
บุ้ยปลาลอยเด้อแม่นโลกิ
แก้วครับแก้วครับผม
ได้เว้ย
ไปบุเสร็จไปโรงพยาบาลเด้อ
เอาครับ
อุ้ยเขาเปื่อยที่นอกแบบ
โอ้ย ปัญหาดอกครับผม
ครับก้นตรวจตรวจ เป็นว่ากินบ่แซ่บไปโรงพยาบาลครับผม แก้วครับแก้ว
เอา
<laughs> แตกบ้วย
ยังไงยังนี่ อืมเป๊ปซี่ ของผู้ใด
แป๊บสี่แป๊บสี่
ฮะ ของผู้ใดของใคร
มาครับพี่น้องบ้านนี่
กินรถ
เลยเวลาแล้วครับกินข้าวเที่ยงน้ำกันครับผม
ตาย มามาถึงแล้ว
สูตรเด็ดครับมื้อนี้สูตรเด็ดครับผม ไอ้วัดตาครับ
เป็ดครับเป็ด
ครับผม
เป็ดครับผม
ติดวัตถุทัศน์ครับผม
เป็ดปลาไหลครับผม
ไปนั่งกินข้าวเที่ยงน้ำกันเลยครับเด้ออาจารย์เข้มเลยพี่น้องกินข้าวเที่ยงนะครับ
ใครอยากมาเด้อ
พี่น้องพี่น้องครับ
เอียนอูดเอียนอูดกินมื้อใดก็ได้
เอฟซีนะครับ เบาเคน Channel ครับ เอฟ ซี ฝากติดตามช่องนะครับ
ครับผม
ปลาไหลบ่กินนะครับกินแต่เอียน
สวรรค์หน่อยๆครับ
มันคือเสียงทองเจ้าเจ้าเลยวะ
มามาจ้ะ
มันอยากหิวเขาผมอุ้ย
ใส่โบหนึ่งบ่ไม่ใส่โบหนึ่ง
เอาใจเขาเด้อครับพี่น้อง
นั่งนั่งไปนั่ง
มาครับกินข้าวเที่ยงน้ำกันครับพี่น้อง
ยิงเด้อ
ไปก่อนนะครับผมลูกอีสานครับสวัสดีครับ
อย่าฝ่าอย่าฝ่าไปมาคุยกันก่อน อยากยิงแห้งนี่
<laughs> กินข้าวนะครับผมสวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮา
เดี๋ยวกันเลย
มันปืนรถ
เด้อัน